สวัสดีครับ ผมนายอนุพงษ์ ภูลายยาวนะครับ รหัส 115940462023-2 นะครับ มาทำข้อ 5 ของวิชา Advanced Computer Programming นะครับ ข้อ 5 จากสไลด์หน้า 65 จงเขียนโปรแกรม Console Application โดยปรับปรุงให้มีการตรวจสอบจำนวนครั้งที่ใส่รหัสผิดพลาดนะครับ เมื่อเกิน 3 ครั้งให้แสดงคำว่า password incorrect system lockdown นะครับ ไปดูตัวโปรแกรมกันครับ นี่ครับ เราประกาศตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวแปร ก็คือ input แล้วก็ a เท่ากับ นี่ครับ เงื่อนไขคือเกิน 3 ครั้งนะครับ เกิน 3 ครั้ง แล้วก็เข้า loop do while ไอ do ประกาศให้เราใส่ password เข้าไป พูด password ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ตรงเงื่อนไข ก็ a ลบๆ เก็บค่าไปเหลือ 3 เหลือ 2 เหลือ 1 ไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเข้าเงื่อนไข ถ้า input ไม่เท่ากับ abc นะครับ password ของเราคือ abcd แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บ มันจะกลับขึ้นวนขึ้นไปเรื่อยๆ ไปดูตัวโปรแกรมกันครับ ครับ ใส่ password ไปครับ 1 2 3 ครั้งที่ 1 ผิดพลาดครั้งที่ 2 พลาดครั้งที่ 3 ครับ ครั้งสุดท้าย ถ้าเราผิดพลาดปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า password incorrect นะครับ นี่ครับ system lockdown นะครับ แต่ถ้าเราใส่ถูกล่ะ ใส่ถูก ก็คือ password ของเราคือ A B C แล้วก็ D ครับ password current นะครับ นี่ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ